สวัสดีค่ะพี่ๆเทรดเดอร์มือใหม่ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของแท่งเทียนนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนาะอยากจะบอกว่านะคะแท่งเทียนเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่เราจะเริ่มต้นพื้นฐานของการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้นั่นเองเนาะเพราะว่ากราฟเนี่ยเขาก็ประกอบไปด้วยแท่งเทียนหลายๆแท่งนะแท่งเทียนเนี่ยเขามีความสำคัญอะไรและบ่งบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะแท่งเทียนนะคะในกราฟเนาะที่เราเห็นนะคะก็จะมีสีเขียวนะคะกับสีแดงสีเขียวเนี่ยเขาจะบ่งบอกนะคะว่ากราฟเนี่ยมีแรงซื้อส่วนสีแดงเนี่ยบ่งบอกว่ากราฟเนี่ยมีแรงขายนั่นเองนะคะซึ่งในแท่งเทียนเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะคะสิ่งหลักๆเลยก็คือเนื้อเทียนนะคะเนื้อเทียนเนี่ยคือตัวที่เป็นตัวทึบๆแบบนี้นะคะแล้วก็ไส้เทียนไส้เทียนก็คือแท่งเล็กๆนะคะที่เหมือนไส้นะคะอันนี้เราเรียกว่าไส้เทียนเนาะแล้วแท่งสีเขียวนะคะเรานะคะจะมีวิธีการดูยังไงนะคะแล้วมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างเนาะสำหรับแท่งสีเขียวหรือว่าแท่งเทียนที่มีแรงซื้อนะคะเขานะคะจะมีราคาเปิดนะคะอยู่ที่ด้านล่างของเนื้อเทียนเนาะ แล้วก็จะมีราคาปิดนะคะอยู่ที่ด้านบนของเนื้อเทียนซึ่งแน่นอนนะคะมันก็สอดคล้องกันอยู่แล้วเนาะเขาเป็นแท่งที่มีแรงซื้อเขาก็ต้องเปิดอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปเนาะแล้วก็มาทำเป็นราคาปิดอยู่ด้านบนเนื้อเทียนแบบนี้ก็สอดคล้องกันนะส่วนไส้เทียนบ่งบอกอะไรนะคะไส้เทียนบ่งบอกว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะคะเคยวิ่งขึ้นมานะคะแต่เป็นราคาสูงสุดนะคะที่แท่งเทียนแท่งนี้ขึ้นมาทดสอบไส้เทียนด้านบนนี้ว่าไส้เทียนที่มีราคาสูงสุดนั่นเองนะคะของแท่งเทียนนี้เนาะส่วนด้านล่างนะคะหรือราคาที่แท่งเทียนแท่งนี้นะคะเคยวิ่งลงมาทดสอบนั่นเองราคาไหนเราก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าวิ่งลงมาต่ำสุดของแท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองเนาะถัดมานะคะมาดูแท่งเทียนสีแดงกันบ้างดีกว่าแท่งเทียนสีแดงเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแท่งเทียนสีเขียวนั่นแหละแต่ต่างกันอยู่แค่นิดเดียวค่ะพี่ๆต่างกันตรงไหนนี่เลยนะคะต่างกันตรงราคาเปิดกับราคาปิดเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแท่งเทียนสีแดงอ่ะเขานะคะบ่งบอกถึงว่าเขามีแรงเทขายแสดงว่าราคาเปิดเนี่ยนะคะจะต้องอยู่ด้านบนของเนื้อเทียนเนาะแล้วก็มีแรงเทขายลงมานะคะทำให้มีราคาเนี่ยปิดอยู่ที่ด้านล่างของเนื้อเทียนนั่นเองนะคะข้อแตกต่างจากแท่งเทียนสีเขียวกับแท่งเทียนสีแดงก็ต่างกันแค่ตรงนี้แหละนะคะตรงราคาเปิดราคาปิดนี่แหละเนาะส่วนไส้เทียนนะคะด้านบนเนี่ยก็บ่งบอกราคาสูงสุดเหมือนกันนะคะแล้วก็ไส้เทียนด้านล่างเนี่ยเขาก็บ่งบอกเหมือนกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องแท่งเทียนหวังว่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับพี่ๆมือใหม่นะคะ